เมื่อวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2562 ที่อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ นายพงษ์พิทยาธนไกรศรีทองรองผู้ว่าราชการจังหวัด เป็นประธานในพิธีจุดธูปเทียนและถวายพวงมาลัยสักการะองค์เจ้าพ่อศรีเทพ เนื่องในงานประเพณีบวงสรวงเจ้าพ่อศรีเทพ วันขึ้น 3 ค่ำเดือน 3 ของทุกปี โดยมีนายสหชัยแจ่มประสิทธิ์สกุลนายอำเภอศรีเทพ เป็นผู้กล่าวรายงาน และมีชาวบ้านในเขตพื้นที่อำเภอศรีเทพและอำเภอใกล้เคียง ร่วมงานกันเป็นจำนวนมาก ซึ่งการจัดงานประเพณีบวงสรวงเจ้าพ่อศรีเทพนี้ นอกจากจะมีวัตถุประสงค์ เพื่อเป็นการอนุรักษ์และสืบทอดศิลปวัฒนธรรม ประเพณีอันดีงามของชาวอำเภอศรีเทพ ที่ทำสืบทอดกันมาแต่ช้านานแล้ว ยังเป็นการจัดขึ้นเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ ซึ่งเตรียมผลักดันเข้าสู่มรดกโลกให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายมากยิ่งขึ้นสำหรับงานประเพณีบวงสรวงเจ้าพ่อศรีเทพในปีนี้จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่เหมือนทุกปีที่ผ่านมา โดยชาวอำเภอศรีเทพได้พร้อมใจกันจัดขบวนแห่ธิดาเจ้าพ่อศรีเทพ ที่สวยงามตระการตาทั้ง 8 ขบวน และมีการจัดทำข้าวต้มมัดใหญ่ที่สุดในโลก ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางกว้าง 1.5 เมตร ยาว 2.2 เมตร น้ำหนักราว 1,500 กิโลกรัม ซึ่งภายในบรรจุข้าวต้มมัดจำนวน 3,069 มัด โดยมีการตั้งขบวนบริเวณหน้าโรงเรียนบ้านบึงนาจารเคลื่อนไปตามถนนภายในหมู่บ้าน เข้าสู่บริเวณงานที่ศาลเจ้าพ่อศรีเทพ ระยะทางกว่า 2 กิโลเมตร เพื่อให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้ชมความสวยงาม ส่วนภายในงานนอกจากเปิดให้ประชาชนนำเครื่องเซ่นไหว้ข้าวหวานผลไม้ มาบวงสรวงเจ้าพ่อศรีเทพแล้วยังมีการจัดประกวดธิดาเจ้าพ่อศรีเทพ การประกวดข้าวต้มมัด การประกวดขนมจีนน้ำยา รวมทั้งการจัดนิทรรศการจำหน่ายสินค้า1ตำบล1ผลิตภัณฑ์ การแสดงศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้าน การเล่นต่างๆ และมหรสพสมโภชอีกมากมาย และที่พิเศษกว่าทุกปีคือปีนี้มีตัวแทนชาวบ้านทั้ง 7 ตำบล 106 หมู่บ้าน ได้พร้อมใจกันแต่งชุดรำทั้งเด็กผู้ใหญ่ ผู้สูงอายุกว่า 1,069 ชีวิต ร่วมรำถวายมือบวงสรวงเจ้าพ่อศรีเทพเป็นปีแรก โดยการนำเอาการเล่นลำโทน ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของชาวอำเภอศรีเทพ มาสร้างสรรค์โดยยึดหลักของการเล่นลำโทน ให้เหมาะสมกับจำนวนของผู้แสดง เพื่อเป็นการบวงสรวงสักการะเจ้าพ่อศรีเทพ และเป็นการสืบสานประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามของชาวบ้านต่อเจ้าพ่อศรีเทพ ซึ่งมีมาแต่โบราณกาลให้เป็นที่ประจักษ์แก่ประชาชน และนักท่องเที่ยวสืบต่อไปทั้งนี้การจัดงานประเพณีบวงสรวงเจ้าพ่อศรีเทพ ถือเป็นประเพณีที่ชาวอำเภอศรีเทพได้จัดขึ้นเป็นประจำในวันขึ้น 3 ค่ำเดือน 3 ของทุกปี ซึ่งในปีนี้ตรงกับวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2562 ส่วนการนำข้าวต้มมัดและขนมจีนมาเป็นเครื่องเซ่นไหว้เจ้าพ่อศรีเทพ ทั้งนี้ชาวบ้านเชื่อกันว่าเป็นเครื่องเซ่นไหว้ที่ทำให้ชาวอำเภอศรีเทพมีความสนิทสนมกลมเกลียวกันอย่างเหนียวแน่น ดังเช่นขนมจีนและข้าวต้มมัด โดยที่หลังจากประกอบพิธีบวงสรวงเครื่องเซ่นไหว้เสร็จ รองผู้ว่าราชการจังหวัดและนายอำเภอศรีเทพได้ขึ้นไปที่ท้ายรถยนต์กระบะเพื่อแกะข้าวต้มมัดใหญ่ที่สุดในโลกนำออกมาแจกจ่ายให้กับชาวบ้านที่มาร่วมในพิธีนำไปรับประทานเพื่อความเป็นสิริมงคลจำนวน 3,069 มัดด้วย
เป็นประเพณีที่ชาวอำเภอศรีเทพได้กระทำสืบต่อกันและในปีนี้ตรงวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2562 ทุกๆปี
พิพุตาวงศาเทศบาลตำบลโคกสะอาดครับ
นี้นะครับขอให้เจ้าหน้าที่ของคณะลูกศิษย์เจ้าพ่อศรีเทพนะครับ เตรียม
ข้าวต้มพิเศษข้าวต้มชั้นดี ผ่านพิธีการงานบวงสรวง เชิญครับไปต่อที่ธูปเทียนทองนะ ไปที่กองบุญทอดผ้าป่าหน้าศาลนะจัดระเบียบก่อนครับ ถ้ายังไม่จัดระเบียบเราจะยังไม่แจกนะครับพี่น้อง เราจะจัดระเบียบก่อนนะครับจัดระเบียบให้เรียบ
ถึงต้องมีข้าวต้มอะครับ
ประเพณีสมัยก่อนประเพณีก็ไม่มีขนมทั่วไปมีแต่ขนมจีนนี่ก็ทำเองข้าวต้มก็ทำนี่ไม่ได้ไรกันสิได้มาหัวโคตรทำช่วงนะ มันใหญ่มันใหญ่
โอ้ เอามาถวายเจ้าพ่อใช่ไหมครับ
เพราะฉะนั้นเงินน้อยเงินมาก จะว่าหาง่ายแต่ก็จะหายาก
คนโบราณเขาชอบข้าวต้มมัดเอามาเอาเขาก็โยนแค่นี้หน่อยก็จะไปมา
ครับก็คือ
เมื่อวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2562 ศาสตราจารย์กิตติคุณนายแพทย์เกษมวัฒนชัยองคมนตรี ประธานกรรมการมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช และคณะได้ตรวจเยี่ยมโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์และเป็นประธานในพิธีเปิดศูนย์ไตเทียมโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชหล่มเก่าโดยมีนายสืบศักดิ์เอี่ยมวิจารณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและผู้บริหารระดับอำเภอคณะกรรมการมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสาขาหล่มเก่าคณะกรรมการบริหารโรงพยาบาลคปสอ.อำเภอหล่มเก่าและเจ้าที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชหล่มเก่าให้การต้อนรับโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชหล่มเก่า มูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสาขาหล่มเก่าได้ร่วมกันจัดทำโครงการทอดผ้าป่าสามัคคีมหากุศลเพื่อสมทบทุนในการจัดตั้งกองทุนยาและเวชภัณฑ์จัดตั้งศูนย์ไตเทียมและจัดซื้อครุภัณฑ์ทางการแพทย์สำหรับหอผู้ป่วยกุมารเวชกรรมถวายเป็นพระราชกุศลเฉลิมพระเกียรติแด่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลเนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา 63 พรรษาและทำบุญฉลองครบรอบ 36 ปีโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชลมเก่าโดยได้รับความเมตตาจากพระราชปริยัติบัณฑิตเจ้าคณะจังหวัดเพชรบูรณ์ฝ่ายธรรมยุตเป็นประธานดำเนินการฝ่ายสงฆ์และได้รับเกียรติจากนายบัณฑิตเทวีทิวารักษ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ดำรงตำแหน่งในขณะนั้นเป็นประธานฝ่ายคฤหัสถ์และทำการทอดผ้าป่าไปเมื่อวันที่ 31 มีนาคมและ 25 กรกฎาคม 2558 ผู้มีจิตศรัทธาร่วมกันบริจาคได้เงินทั้งสิ้น 25,221,336 บาท 99 สตางค์มูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสาขาหล่มเก่าและโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสาขาหล่มเก่าจึงได้ดำเนินการจัดตั้งศูนย์ไตเทียมขึ้นตามวัตถุประสงค์โครงการใช้งบประมาณดำเนินการทั้งสิ้น 16,180,670 บาทมีรายนามผู้ร่วมบริจาคเพื่อสนับสนุนการตั้งศูนย์ไตเทียมดังนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์สนับสนุนเงิน 1,900,000 บาทเพื่อจัดซื้อเครื่องผลิตน้ำบริสุทธิ์จำนวน1เครื่องเป็นเงิน 1,500,000 บาทและเครื่องล้างตัวกรองเม็ดเลือดจำนวน1เครื่องเป็นเงิน 400,000 บาทบริจาคเงินตกแต่งห้องพิเศษพร้อมเครื่องฟอกไตและอุปกรณ์อำนวยความสะดวกแก่ผู้ป่วยและญาติมูลค่าห้องละ 1 ล้านบาทจำนวน 4 ห้องมีรายนามดังนี้มูลนิธิรังสรรค์แสงสุขคุณนพดลคุณพรทิพย์เจริญจิตและครอบครัวบริษัทยนต์นิรมิตคลังเกษตรจำกัดบริษัทชัชนันโฟคลิปพาร์คแอนด์เซอร์วิสจำกัดและโครงการเขาค้อณโมแลนด์คุณทองหล่อคุณนุกูลแดงทองดีและลูกหลานรวมทั้งมีการบริจาคเครื่องฟอกไตและเตียงฟอกไตจำนวน 13 เครื่องจากผู้มีอุปการะคุณได้แก่คุณรุ่งเรืองเฟื่องฟูสกุลคุณทิติรัตน์ถาวรไพบูลย์และคณะร้านมะขามขิมขวัญบริษัทสารัตมาร์เก็ตติ้งและคณะห้างส่วนจำกัดไร่สายลมคุณสง่าอารามทิพย์และคณะภูหมอกวิลเลจและคณะบริษัทขิงทองไทยพระอาจารย์บารมีสุรยุทโธวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วคุณสมศักดิ์อาสวะสิทธิกิจคุณประสานและคุณสุขภาพอิ่มทองใบและคณะคุณมนตรีสุวรรณภักดีคุณจรุวรรณปัญญาวุฒิไก่และหลวงปู่ฤาษีเกตแก้วสำหรับศูนย์ไตเทียมโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชลมเก่าเปิดให้บริการตั้งแต่วันที่ 16 เมษายน 2561 จำนวน 4 เตียงรองรับบริการผู้ป่วย 22 คนและปัจจุบันจำนวน 6 เตียงมีผู้ป่วยมารับบริการทั้งหมด 36 คนและภายในปี 2562 จะเปิดบริการเต็มศักยภาพจำนวน 14 เตียง สามารถให้บริการผู้ป่วยได้ 84 คน จากนั้นศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์เกษมวัฒนชัยองคมนตรี ประธานกรรมการมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชได้ให้เกียรติในพิธีเปิดโครงการพันธมิตรสร้างสังคมสุขภาวะ ปรับภูมิทัศน์ทาสีภายในและภายนอกอาคารเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล ของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชหล่มเก่าด้วย เวลา 19 นาฬิกาของวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2562 เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรบึงสามพัน อำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์ รับแจ้งเหตุมีเด็กชายวัย 6 ขวบพลัดตกลงไปในหลุมลึกกลางไร่อ้อย ไม่สามารถนำตัวขึ้นมาได้ จึงพร้อมด้วยกู้ภัยสว่างบึงสามพันธรรมสถาน และกู้ชีพโรงพยาบาลบึงสามพัน พร้อมด้วยอุปกรณ์ช่วยเหลือและไฟส่องสว่าง ไปที่เกิดเหตุบริเวณกลางไร่อ้อยหมู่ที่ 16 บ้านห้วยตะกั่ว ตำบลวังพิกุล อำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์ พบหลุมดินซึ่งคาดว่าเป็นหลุมสำหรับเจาะบ่อบาดาลเก่าขนาดความกว้างปากหลุมประมาณ 30-35 เซนติเมตร และมีความลึกประมาณ 4 เมตร โดยก้นหลุมพบร่างเด็กน้อยติดแน่นอยู่ข้างล่าง ไม่สามารถนำตัวขึ้นมาได้ ซึ่งช่วงแรกเด็กยังพอมีสติพูดโต้ตอบได้เป็นบางครั้ง เบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่เร่งประสานขอสนับสนุนรถแบ็คโฮจำนวน 2 คันเข้าพื้นที่ เพื่อให้การช่วยเหลือโดยขุดดินรอบๆหลุมอย่างระมัดระวัง และนำท่อ PVC ขนาดพอดีกับปากหลุมหย่อนลงไปด้านล่างเพื่อป้องกันตัวเด็กไม่ให้ได้รับอันตราย ซึ่งขณะที่ทำการช่วยเหลือพบว่าเด็กน้อยเริ่มหมดแรงจนไม่ได้สติทำให้เจ้าหน้าที่ต้องเร่งมือกันอย่างมาก จนเวลาผ่านไป 1 ชั่วโมงเศษ สามารถขุดดินนำตัวเด็กขึ้นมาได้สำเร็จในสภาพที่หมดสติ ต้องรีบทำการช่วยเหลือเต็มที่พร้อม CPR นำตัวส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วน จากการสอบถามนางสุทธิสาพุทธรักษาอายุ 39 ปี อยู่บ้านเลขที่ 38/3 หมู่ 12 ตำบลวังพิกุล อำเภอบึงสามพันบอกว่าเด็กที่ตกลงไปในหลุมเป็นลูกชายของตนเองวัย 6 ขวบ ชื่อเด็กชายเดชาธร เรียนอยู่ที่โรงเรียนชุมชนบ้านวังพิกุล ซึ่งก่อนเกิดเหตุเมื่อช่วงเย็นเวลาประมาณ 18 นาฬิกาตนชวนลูกชายเอากับข้าวมาส่งให้ผู้เป็นพ่อ ซึ่งมารับจ้างตัดอ้อยอยู่ในที่เกิดเหตุ ระหว่างที่อยู่ภายในไร่อ้อยลูกชายวิ่งเล่นตามภาษาเด็กกระทั่งเวลา 18:30 น.ได้ยินเสียงลูกหวีดร้องนึกว่าลูกหลงอยู่ในป่าอ้อยจึงชวนสามีและเพื่อนคนงานช่วยกันเดินหาโดยขณะเดียวกันเจ้าของไร่อ้อยนึกขึ้นได้ว่าตรงบริเวณนั้นเคยมีหลุมดินซึ่งเป็นบ่อบาดาลเก่าจึงรีบพากันไปดูพบว่าลูกชายตกลงไปในหลุมจริงจึงรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้การช่วยเหลือดังกล่าวล่าสุดเด็กชายเดชาธรเสียชีวิตลงแล้วท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจของผู้เป็นพ่อแม่และญาติพี่น้องเป็นอย่างมาก
ไอ้ก๊อฟ ผมตรงนี้ เดี๋ยวไปโค้งมาตรงนู้น
แม่เอาไว้อย่างนั้นแหละ ทิ้งไว้แม่
เห็นเด็กแล้ว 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 เห็นเด็กแล้วครับ ลง ลง ไป ไป ไปเลย ไปเลยครับ แก้เชือก แก้เชือก ลง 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 ไป ลงมา ลงมา ลงมาครับ อย่ามุง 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 ออกห่างเลยครับ ออกห่างเลยครับ ขอร้องอย่ามุงนะครับ ไปเลยครับ ไปเลย ไป ไป
แม่ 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 ไปด้วย แม่ ไปด้วย
แม่ แม่ ไปขึ้นรถเลยครับ ไปเลยคนเดียว ไปขึ้นรถเลย ไปเลย ขึ้นไป ไปเลย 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 เดี๋ยวเอารถตามไป
โอ้ย ยังไปไม่ได้
ซื้อยามาฮ่าฟินวันนี้ ฟรี ตะกร้าหน้า
กันลาย น้ำมันเครื่องยามาลูก 4 ขวด
หมวกกันน็อกก็ฟรี
รวม 4 ฟรี มูลค่ากว่า 19 ล้านบาท วันนี้ถึง 31 ธันวาคมนี้ ฟินกว่า ก็โดนกว่า
วัณโรคนะครับเป็นโรคติดต่อนะครับ เป็นโรคติดเชื้อที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรียนะครับที่มีชื่อว่า Mycobacterium tuberculosis ผู้ป่วยที่ได้รับเชื้อนี้เข้าไปเนี่ยทำให้เกิดความผิดปกตินะครับที่บริเวณปอดที่เราเรียกว่าวัณโรคปอดนะครับ แต่ท่านทราบไหมครับว่าวัณโรคเนี่ยทำให้เกิดการติดเชื้อที่อวัยวะอื่นๆ ภายนอกปอดได้ เช่น วัณโรคที่ต่อมน้ำเหลือง วัณโรคที่สมอง วัณโรคที่ในช่องท้อง วัณโรคในกระดูก เป็นต้น ผู้ป่วยที่ป่วยเป็นวัณโรคนะครับจะสามารถแพร่กระจายเชื้อวัณโรคออกไปนะครับผ่านทางการไอนะครับทางการจามที่ไม่ได้การปกป้องนะครับอย่างถูกวิธีนะครับเชื้อบางครั้งเนี่ยก็จะมีการแพร่กระจายผ่านทาง กระแสโลหิตนะครับไปยังอวัยวะต่างๆทำให้เกิดการติดเชื้อวัณโรคภายนอกปอดดังที่ผมได้กล่าวไปแล้วข้างต้นครับสำหรับการวินิจฉัยสงสัยว่าท่านป่วยเป็นวัณโรคปอดจะทำการส่งตรวจภาพถ่ายรังสีทรวงอกแล้วในปัจจุบันมีเทคนิคใหม่ๆเพื่อช่วยในการวินิจฉัยให้เร็วขึ้นที่เรียกว่าการตรวจทางอนุชีววิทยาทำให้สามารถรู้ว่าป่วยเป็นวัณโรคและติดเชื้อวัณโรคที่ดื้อยาหรือไม่ภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง ผู้ป่วยที่ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นวัณโรคจะต้องรับประทานยาต่อเนื่องเป็นเวลาอย่างน้อย 6 เดือนโดยแบ่งเป็น 2 ระยะนะครับในระยะแรกก็คือเป็นระยะเข้มข้นในช่วง 2 เดือนแรกจะต้องทานยา 4 ชนิดร่วมกันและในระยะที่ 2 เป็นระยะต่อเนื่องต้องทานยาอีก 2 ชนิดต่อเนื่องเป็นระยะเวลา 4 เดือนผู้ป่วยนะครับมีความจำเป็นต้องกินยาให้ต่อเนื่องให้ครบ 6 เดือนนะครับเพื่อลดการแพร่กระจายของเชื้อและลดการดื้อยาของวัณโรคครับสุดท้ายนี้ผมขอทิ้งท้ายไว้นะครับว่าในกรณีที่ท่านป่วยเป็นวัณโรคควรจะปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์อย่างเคร่งครัดเพื่อให้การรักษามีประสิทธิภาพที่ดีที่สุดและลดการแพร่กระจายเชื้อไปสู่ชุมชนและคนที่ท่านรักครับ
พุทธมณฑลก็จะเป็นอีกโอกาสหนึ่งที่พี่น้องพุทธศาสนิกชน ในจังหวัดเพชรบูรณ์และทั่วไปจะมีโอกาสได้สร้างบารมีหรือทำบุญใหญ่ครั้งหนึ่งในชีวิต เพราะว่า เราได้สร้างวัดหรือสร้างสิ่งต่างๆก็มากมายแต่การได้มีโอกาสสร้างพุทธมณฑลอาจจะเป็นครั้งหนึ่งหรือครั้งเดียวในชีวิตเพราะว่าแต่ละจังหวัดก็จะมีพุทธมณฑลอยู่เพียงแห่งเดียวเท่านั้นพุทธมณฑลก็จะเป็นสิ่งที่เป็นมิ่งมงคลสิ่งที่เป็นมงคลอีกประการหนึ่ง ที่จะเกิดขึ้นใจกลางจังหวัดเพชรบูรณ์แล้วก็เชื่อว่าเมื่อเกิดขึ้นแล้ว ก็จะยังประโยชน์คือความสุขความเจริญเรามีสถานที่ในการที่จะมาร่วมกันทำกิจกรรมในทางพุทธศาสนาใหญ่ๆ
คณะสงฆ์จังหวัดเพชรบูรณ์ร่วมกับจังหวัดเพชรบูรณ์ ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพผ้าป่าสามัคคีเพื่อสมทบเป็นทุนเริ่มต้นจัดสร้างพุทธมณฑลจังหวัดเพชรบูรณ์ ร่วมบริจาคบัญชีวัดสนธิกรประชารามเพื่อสร้างพุทธมณฑลจังหวัดเพชรบูรณ์ธนาคารกรุงไทยสาขาศูนย์ราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เลขที่บัญชี 863-015-4470 มหากุศลที่ทุกคนมีส่วนร่วม
โอ้ เตรียมตัวกันให้พร้อมกับการเปลี่ยนแปลงอีกครั้ง พร้อมกันแล้วใช่ไหม พร้อมกันแล้วหรือยัง เปลี่ยนแปลงประเทศไทยด้วยมือของเรา
ถึงเวลาใช้สิทธิที่เราเป็นคนไทย ถึงเวลาใช้เสียงผลักดันให้ก้าวไกล เลือกคนดีเป็นตัวแทน พัฒนาประเทศไทย หนึ่งเสียงทรงพลังจงใช้มันด้วยหัว
เลือกตั้งกันเด้อพี่น้อง เลือกตั้งกันเด้อพี่น้อง อย่ามัวมางเมินรอวาสนา อย่าลืม 24 มีนา เลือกคนดีเข้าสภาดูแลประชาเปลี่ยนแปลงเมืองไทยชาติจะก้าวไกลด้วยมือของเรา ประชาก้าวไกลด้วยมือของเรา โอ้ ทุกคนมีสิทธิ์มีเสียงเท่าเทียมเหมือนกันเหมือนกัน อย่าลืมมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงร่วมกันเลือกคนที่ดีเข้ามา เสียงของทุกคนเป็นเสียงที่จะเปลี่ยนบ้านเมืองให้ดีขึ้นมา อย่าลืมเข้าสู่คูหาเลือกตั้งเพื่อประชาธิปไตย